สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนมกราคม ปี 2566 นี้ เป็นพลังงานรวมนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยค่ะ ทั้งลัคนาและราศีนะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะ ชาวราศีกรกฎนกรู้สึกว่า คุณอาจจะ เกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวข้องกับคนที่แบบว่า เขาเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมาค่อนข้างหนักนะ แล้วก่อนหน้านี้ถ้าความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าหรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะ นกมองว่าในช่วงนี้มีโอกาสที่จะชัดเจนละนะ มีโอกาสที่ อาจจะได้คุยนะคะ อนาคตร่วมกันนะ คุยในเรื่องของการวางแผนอนาคตนะคะ หรือการที่เขาจะขอคุณเป็นคนรักนะคะ ในรูปแบบที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะ ก่อนหน้านี้ถ้าเขาเป็นคนที่แบบอาจจะ ไม่ได้รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ บางท่านบางคนคบกันมานานพอสมควรแล้วนะ มันถึงเวลาที่ เขาอาจจะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจที่จะ เดินหน้าความสัมพันธ์นี้แล้วแหละนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะ แล้วนกรู้สึกว่า คุณอะชนะใจเขาได้นะ พิชิตใจเขาได้นะ แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะเลือกคุณนะ คือการที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันล่าช้าอาจจะเกิดจากเขาเคยมีอดีตนะคะนะ ขึ้น9ดาบ10ดาบเนี่ยนะ อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้นะคะ ที่แบบว่าเจอเรื่องของ ความรักในอดีตที่มันหนักๆมานะคะ ทีนี้ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่สามารถที่จะแบบรวดเร็วได้ ไม่สามารถที่จะแบบ รีบได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะมันถึงเวลาแล้วนะที่เขาหรือคุณนะคะ อาจจะมีการพูดคุยนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกัน แล้วก็นกเห็นถึงความแบบชัดเจนนะ ความชัดเจนที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะ บางคนก็คือชัดเจนแบบ เป็นแฟนกันเลย เป็นคนรักกันเลยนะคะ แต่บางคู่ก็จะแบบว่าชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวม นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม หรือว่าชาวราศีพฤษภ เนาะ เพราะว่านกรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ อาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันคาดหวังไม่ได้หรอก มันยังดูเสี่ยงเกินไป หรือว่า บางท่านบางคนเนี่ยเจอกันผ่านโลกออนไลน์ยังไม่เคยเจอกันก็มีนะคะ คนที่ไม่เคยเจอกันมีโอกาสที่จะได้เจอกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปอีกระดับหนึ่งนะคะนะ แต่คนที่แบบว่า คบกันมานานแล้วเนี่ยนะ มีโอกาสได้เจอกันแล้วนะ สานความสัมพันธ์กันมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาให้มันชัดเจนมากขึ้นนะ แล้วก็สำหรับคนที่ มีคนเก่าๆนะเป็นไปได้นะคนคนนี้เขาอาจจะกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาง้อ ขอคืนดีกับคุณขอโอกาสจากคุณก็ได้นะเพราะคุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะนะเป็นไพ่อนาคตของคุณก็คือว่า คุณมีเรื่องให้คุณต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่จบกันไปแล้วก็ได้นะ เขาอาจจะกลับเข้ามานะคะ ให้คุณต้องคิดและตัดสินใจว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ ขอดูความรักของคุณในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ เด็กถือเหรียญการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งนะคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ เนี่ยเป็นไปได้นะมีใครสักคนหนึ่งถ้าคุณมีเรื่องของคนเก่านะอาจจะมีคนเก่าติดต่อเข้ามานะคะ อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเองนะว่าจะยังไงต่อนะแต่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นกเห็นแล้วนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะขึ้นTemperance เนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือ การปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นหรือตัวเขานี่แหละที่ปรับเปลี่ยนเพื่อเรานะคะมากขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีค่ะขึ้น4ไม้ก็คือ ความชัดเจนนะคะความมั่นคงนะความสุขจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ เด็กถือถ้วยนะคะ คนรักอาจจะพูดดีกับคุณมากขึ้นนะ พูดคุยกันมากขึ้นสื่อสารกันมากขึ้นด้วยนะคะระหว่างคุณและเขานะหนึ่งไม้นะ การขอโอกาสนะคะการอยากได้รับโอกาสก็มีด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่านะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ คือ นกเห็นแบบเป็นข่าวดีหมดเลยนะคะส่วนใหญ่นะเป็นข่าวดีอาจจะเป็นข่าวดีจากคนที่รอคนเก่านะก็อาจจะกลับเข้ามานะคะนะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณก็จะมีข่าวดีเช่นกันนะ ข่าวดีที่แบบว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วนะ จะพัฒนามากกว่าเดิมแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะนะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนคนนี้ The Wheel of Fortune นะคะ6ถ้วย เขารู้สึกยังไงกับคุณนะถ้าเขาเป็นคนเก่าๆยังรักแล้วก็คิดถึงแล้วก็โหยหาปรารถนาคุณมากๆนะคะนะ รอเวลาที่โชคชะตาจะเป็นดั่งใจนะคะนะจะให้คุณและเขาได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ไม่มีคุณนะคะเขารู้แล้วนะ ว่าความรู้สึกที่โหยหาคุณมันมากมายขนาดไหนนะเดทก็อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะคนเก่าๆของคุณที่จบกันไปแล้วนะคะเลิกรากันไปแล้วนะคะเป็นต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคนในเครื่องแบบก็ได้นะ คือคนที่ห่างหายจากคุณไปอะนะ เขาอยากกลับมานะคะ เขาปรารถนาคุณมากๆในตอนนี้นะ เขายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้คืนนะ ยังอยากที่จะเดินหน้าต่อ ในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะนะคะ เหมือนกับ เขาขาดคุณไม่ได้อะ เขาโหยหาคุณมากนะ แล้วการที่อยู่ห่างไกลกันด้วยเนี่ย ในบางท่านบางคนเนี่ย เขาคิดถึงคุณมากนะคะ อยากเจอนะ อยากที่จะแบบอยากอยู่ใกล้นะคะ ไม่อยากห่างไกลกันละ อะไรอย่างเงี้ยนะ ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ตัวเขาเอง ก็ยังเชื่ออีกว่านะคะ คุณและเขาเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตานะ ทำให้มาพบมาเจอกันอะไรแบบนี้ แล้วก็ เขาก็แบบรอเวลานะ เขาอาจจะรอเวลาที่จะได้มาพบมาเจอคุณด้วยนะ นกมองว่าคนคนนี้เขาใช้เวลาในเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนกับเขารู้แล้วนะว่าเขาปรารถนาคุณนะคะ ปรารถนาที่จะอยู่กับคุณไปแบบ ยาวนานนะคะ เป็นคู่ชีวิตของเขาอะไรแบบนี้นะ คือเขาไม่อยากห่างจากคุณ เขาโหยหาคุณนะคะ นะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน มีวัยที่ ต่างกันด้วยนะคะ แต่คนคนนี้คือ นกว่าเขาปรารถนาที่จะอยู่ ใกล้คุณมากๆเลยนะคะนะ รักผูกพันนะคะ มีความห่วงใย มีความปรารถนาดีให้กับคุณด้วยนะ ขอดูสิคะแล้วชาวราศีกรกฎคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ ความรู้สึกของคุณบ้างนะ The High Priestess นะคะ 7 เหรียญ 6 ไม้ 5 ดาบ ในบางท่านบางคนเนี่ย คุณอาจจะคิดในเรื่องของ อันนี้ในกรณีที่เขามีคนเก่านะ คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขามีคนเก่าอยู่หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเราชนะใจเขาได้ไหม เขาลืมคนเก่าแล้วหรือยัง เขายังกลับไปติดต่อกันอยู่ไหม เขามีความลับกับเราไหมนะคะ อันนี้ในกรณีที่เขามีคนเก่านะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ย หนูรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ ขึ้น5ดาบนะคะ เดี๋ยวหนูขอขยาย5ดาบ2เหรียญ คุณก็มีความรู้สึกลังเลใจนะ ลังเลใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เหมือนกัน อาจจะด้วยความที่ มันมี คนที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ขึ้น5ดาบนะคะ อาจจะเป็นญาติเพื่อนสนิทหรือคนรอบข้างนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยากเกินไปที่ ที่คุณและเขาแบบ มันจะไปต่อได้หรือว่ามันจะสานต่อได้อะไรอย่างเงี้ยคุณมีความลังเลใจอยู่ในนั้นนะนกมองว่าในบางท่านบางคนอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะทำให้คุณรู้สึกแบบในบางครั้งคุณก็ลังเลคุณอยากจะถอดใจนะบางคนภาษาก็บางทีก็แบบสื่อสารกันลำบากนะคะหรือเป็นในเรื่องของระยะทางเวลานะคะนะแล้วก็วัยอีกอะไรอย่างเงี้ยคือตัวคุณเองก็ คุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหมนะแต่คุณก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะมันอาจจะมีแค่ช่วงความรู้สึกของคุณในบางครั้งนะคะที่รู้สึกแบบลังเลใจนะ ลังเลใจกับความสัมพันธ์นี้แต่จริงๆคุณก็ คิดว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้แหละนะอะไรอย่างเงี้ยขึ้น6ไม้ก็คือคุณก็อยากที่จะสมหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคือคุณก็รู้สึกดีกับเขามากๆแต่มันก็มีความลังเลอยู่ในนั้น นะความไม่แน่ใจอยู่ในนั้นนะคะ ขึ้น The High Priestess คุณอาจจะเชื่อในเซนส์ของคุณนะเดี๋ยวนกขอขยาย สี่ถ้วยคือ Queen of Swords นกมองว่าตัวคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ อะไรที่มันไม่ปลอดภัยกับหัวใจของคุณนะคุณพร้อมที่จะตัดพร้อมที่จะจัดการอยู่แล้วนะคะนะ เพราะฉะนั้นนะคะเหมือนกับว่า คุณก็จริงจังในความสัมพันธ์นี้แหละคุณอยากที่จะรอดูนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความเป็นไปได้ไหมนะคะเพราะคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองนะถ้าคุณตัดสินใจแล้วนะว่า คุณจะไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นี้คุณก็ ตัดสินใจที่จะไปต่อแล้วก็รอดูนะคะว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้นะคุณตัดทันทีนะ สำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะนะ อาจจะเป็นของคนเก่าๆด้วยนะคะความรู้สึกนะสำหรับคนที่มีคนเก่า คุณอาจจะลังเลใจนะคะกับคนเก่าที่เข้ามาว่า คุณจะให้โอกาสเขาดีไหมนะคะ นะถ้าพลังงานนี้ไม่ใช่ของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่มีคนเก่านะคะที่คุณรู้สึกกับเขาก็คือว่า ถ้าเขาเข้ามาแล้วคุณรู้สึกเซนส์ของคุณรู้สึกว่าไม่ใช่คุณก็ตัดนะคะคุณไม่ให้โอกาส คุณไม่ให้โอกาสแต่คุณรู้สึกว่าใช่นะคะมันยังไปต่อได้คุณก็จะให้โอกาสเขานะคะเพราะว่านกเห็นไพ่ของ การกลับมาของคนเก่าๆค่ะขึ้น2เหรียญนะคะอาจจะไม่ใช่ความลังเลใจก็ได้อาจจะเป็นการกลับมาของใครบางคนที่เคยหันหลังให้กับคุณไปนะ ซึ่งคุณมีโอกาสได้ตัดสินใจได้คิดพิจารณาแหละนะว่าจะให้โอกาสเขาไหมนะคะนะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ขอดูอีกนิดนึงนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณรักเขานะคะ คุณรักเขาแล้วคุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์นี้นะอย่างที่บอกว่าอาจจะมีช่วงที่ลังเลใจแต่จริงๆคือ ความรักที่มีให้กับเขามันก็ทำให้คุณรู้สึกมีพลังที่จะเดินหน้าต่อแล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ คุณก็ยังมีความรู้สึกหนักแน่นแล้วก็มั่นคงให้กับคนคนนี้นะคะนะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคนในเครื่องแบบนะคะหรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เป็นนักเดินทางก็ได้นะหรือเป็นคนที่แบบ ชอบความเร็วนะคะเป็นสายนักกีฬานะคะสายสุขภาพก็ได้คนคนนี้นะ คุณยังรักแล้วก็คุณพร้อมที่จะไปต่อกับเขานะเหมือนคุณรอเขาได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็น ความรักแบบที่จะต้องรอคอยนะคุณรอคอยเขาได้โดยที่แบบ คุณก็มีความสุขอยู่กับตัวเองนะ รอคอยแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบรอเขาด้วยความแบบ ทุกข์ใจอะไรนะคะนะ ขอดูสิคะว่าเขาจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้คะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะควีนถือคทาค่ะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะเนาะ คนเก่าของคุณนะคะพูดถึงในกรณีคนเก่าก่อนนะ คนเก่าเนี่ย จะกลับมานะคะการติดต่อสื่อสารนะ2ดาบ6ถ้วยเขาคิดถึงคุณอะเขาทนคิดถึงคุณไม่ไหวนะคะ เขาจะติดต่อคุณมานะเขายังรักแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆนะคิดถึงช่วงวันเวลาดีๆที่มีร่วมกัน คุณยังมีเสน่ห์นะคะดึงดูดใจเขาคุณยังเป็นคนที่เขาปรารถนานะ เขาจะหาวิธีการทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะเพื่อให้ คุณ ให้โอกาสเขาอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวของชาวราศีกรกฎเองนะว่า คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะแต่ตัวเขายังรักแล้วก็คิดถึงคุณผูกพันกับคุณมากๆ คิดถึงสิ่งดีงามนะคะความใจดีของคุณความน่ารักความอ่อนโยนนะคะหรือการที่คุณแบบ support เขา take care เขานะคะนะเขาก็ยังคิดถึงคุณนะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นกรู้สึกว่า คนคนนี้จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะอุปสรรคไม่ได้เป็นปัญหานะคะการสื่อสารหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์น่ะเขาจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะนะเพื่อให้คุณและเขาอ่ะ ได้อยู่เคียงข้างกันนะขึ้น6ถ้วยเนี่ยก็คือปรารถนาที่จะดูแลคุณนะคะได้ใช้เวลาร่วมกันกับคุณรวมถึงการแบบใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันด้วยนะคะนะคนคนนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะขึ้น The Magician นะคะการจัดการนะ ให้ความสัมพันธ์นี้มัน 6ถ้วยอ่ะมันได้พบได้เจอกันมันได้ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขารักคุณนะคะคนคนนี้นกมองว่า เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุข เขาอยากดูแลคุณนะคะแล้วก็ปรารถนาดีกับคุณมากๆนะ คือบางท่านบางคนเคยเจอกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วเนาะ เขาเคยสัมผัสถึงความน่ารักความอ่อนโยนของคุณนะคะ ความสดใสของคุณเขาคิดถึงความสุขที่เคยมีร่วมกันความสุขที่คุณเคยมอบให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบมันตราตรึงใจอะค่ะต้องบอกอย่างเงี้ยแล้วก็ เขา ก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณตลอดไปอะไรแบบนี้นะคะนะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหนะคะ น่ารักมากนะใครเจอความสัมพันธ์นี้รักษาเอาไว้ให้ดีนะ ขอดูนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ เก้ามาเก้าถ้วยค่ะโทษที ทิศทางความสัมพันธ์นี้นะเนี่ยบางท่านบางคนเจอกัน ผ่านเครื่องมือสื่อสารแอปพลิเคชันนะ ความสัมพันธ์นี้นะมันเป็นรักทางไกลนะอาจจะต้องมีการพูดคุยกันผ่าน เครื่องมือสื่อสารไปก่อนนะคะนะถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปไม่มีการปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอนนะคะเขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆนะ3ดาบเป็น8ดาบนะคะ อุปสรรค ต่างๆนะคะนกมองว่ามันมีนะมีในความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้รู้สึกแบบ อยากจะถอดใจในความสัมพันธ์ก็ได้นะอาจจะเป็นพลังงานของเขาหรือของคุณก็ได้ แต่นกรู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวคุณนะ คือ โอเคอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะความสัมพันธ์นี้ มันจะมีโอกาสได้ก้าวหน้าอย่างที่บอกว่าบางท่านบางคนคุยกันมานานแล้วนะช่วงที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่ ได้พัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้หรือบางท่านบางคนอาจจะต้องรอไปอีกนิดนึงนะ ก็คือแน่นอนนะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้ พัฒนาในความสัมพันธ์นะหนึ่งเหรียญก็คือความรักที่ชัดเจนความรักที่มั่นคงนะการพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ9ไม้เนี่ยยังไงก็ไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอนเพราะว่า ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับมันมีความพึงพอใจมันมีความรู้สึกแบบ ปรารถนาความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ซึ่งนกมองว่าความสัมพันธ์นี้ในอนาคตได้พัฒนาอย่างแน่นอนนะ บางท่านบางคนก็มั่นหมายแต่งงานกันเลยนะคะคือ1เหรียญนะเป็นไพ่ของการมั่นหมายการแต่งงานนะ แต่ละคู่ก็จะใช้เวลาที่แบบไม่เท่ากันนะคะนะ แล้วก็สำหรับความรักที่เป็นรักครั้งเก่านะ การกลับมาครั้งนี้นกรู้สึกว่าถ้าคุณให้โอกาสเขานะ คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังอยากให้โอกาสเขาอยู่ คือเขาจะหวงแหนความสัมพันธ์นี้ เขาจะเห็นคุณค่านะคะ เขาจะเห็นคุณค่าของโอกาสที่คุณมอบให้กับเขาค่ะนะ เขาจะทำให้ดีที่สุดอะนะ เขาคงรู้แล้วว่าโอกาสนี้มันไม่ใช่โอกาสที่จะได้มาง่ายๆนะ ที่คุณจะให้เขา ซึ่งการได้โอกาสครั้งนี้เขาจะแบบทำให้ดีที่สุดนะ ความสัมพันธ์นี้คือเหมือนกับการกลับมา มันมีการมองอนาคตร่วมกันนะ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎ The Fool การเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ The World นะ คือคนที่อยู่ห่างไกลกันเขาอาจจะเดินทางมาเจอคุณหรือคุณนั่นแหละนะคะ ที่จะได้เดินทางไปหาเขาก็ได้นะ แล้วก็ อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะ คนที่เกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาติอะไรนะคะ หรือความรักครั้งนี้นะ เขารู้สึกว่าคุณใช่นะ แล้วก็ คิงเหรียญเขารักคุณเขาจริงจังกับคุณนะคะ นะ จะมีการเดินทางมาเจอกันอย่างแน่นอนด้วยนะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ เดทนะคะ คนเก่าๆโหยหาปรารถนาคุณมาก เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะ The World คุณยังดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะ ในตอนนี้ที่ไม่ได้คุยกันค่อนข้างที่จะโหยหาคุณหนักมากๆนะ คนคนนี้อยากกลับมานะคะ อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีคู่ควรกับเรา แล้วก็สุขสมหวังในเรื่องของความรักกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้นกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ